แนะนำ4ลวดลายทองน้ำหนัก1สลึงลายยอดนิยมของคุณผู้ชายค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเอ็มจากห้างทองวิริยะนะคะ วันนี้ก็จะนำ4ลวดลายทองเด็ดๆนะคะ ที่ คุณผู้ชายนิยมสวมใส่นะคะ ก็จะมีลายโซ่นะคะ แล้วก็ลายต่อมาจะเป็นโคดกิจเลดบิดแบนแล้วก็ลายเบนซ์นะคะ อันนี้นะคะที่นำมาให้ชมเนี่ยก็จะเป็นน้ำหนัก1สลึงความยาวประมาณ 18 ถึง 20 นิ้ว ถ้าต้องการความยาวที่มากกว่า 20 นิ้วนะคะ เอ็มก็จะแนะนำเป็นน้ำหนักทอง 2 สลึงค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีพรีเซนเตอร์นะคะมาใส่ให้ชมด้วย ความสูงพรีเซนเตอร์นะคะประมาณ 175 แล้วก็น้ำหนักประมาณ 76 กิโลกรัมนะคะ ยังไงก็ลองมาชมดูก่อนนะคะว่าถ้าคุณผู้ชายใส่ออกมาแล้วจะประมาณนี้ ซึ่งเราอาจจะกะความยาวที่เราใส่ออกมาได้ถูกต้องนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ตัวเล็กกว่านี้ความยาวสร้อยคอก็จะยาวลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าคนที่หุ่นอวบใหญ่กว่านี้ ความยาวสร้อยคอก็จะล่นขึ้นไปนิดนึง แต่อย่างที่บอกนะคะ ถ้าต้องการยาวมากกว่า 20 นิ้ว ก็แนะนำเป็น2สลึงขึ้นไปได้เลยค่ะ
ลายแรกนะคะจะเป็นลายโซ่ ในภาพนะคะความยาวประมาณ 18 นิ้วค่ะ ต่อมานะคะคดกิจค่ะความยาว 19 นิ้ว ลายต่อมานะคะจะเป็นเลดบิดแบนนะคะ ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่ 19 นิ้วค่ะ และสุดท้ายค่ะลายเบนซ์ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 20 นิ้ว
วันนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆมีคำถามสงสัยอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ หรือถ้าจะพูดคุยนะคะ ก็สามารถทักมาที่เพจห้างทองวิริยะ หรือ Line @วิริยะ2002 ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ